เก่งมากค่ะ โอ้ยนิ่ง โอ้ยโอ้ยยอมใจ ยอมใจ ยิ้มหวานหวานได้ไหมโอ้ยเก่งเก่งอีกนิดนึง ยิ้มยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยได้ป่ะ ยิ้มหวานหน่อยได้ไหม ยิ้มหวาน โอ้ยเก่ง โอ้ยน้องเป็นเด็กดีค่ะวันนี้ โอ้ยน่ารัก โอ้ยไม่กัดของแม่แล้ว โอ้ยในชื่นชมหน่อยชื่นชมหน่อยชื่นชมหน่อยโอ้ยน่ารักน่ารัก โอ้ยใจสีน่ารักค่ะ โอ้เก่งเก่ง เก่งมาก เก่งต้องทำไงคะ เก่งต้องทำไงคะ เก่งต้องได้อะไร เอ้ย no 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 เอารางวัลนะเปล่า เอารางวัลแล้วแม่ขออีกทีหนึ่งนะ แม่ขอนับ1 ถึง 5นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอใส่ไว้อีกทีนะ action 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เก่งมาก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ โอ้ <laughs> สวัสดีค่ะก่อน อ่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ โอ้อ่ะโอเค โอเค แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว มา มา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 เอาไปรางวัลหมาเก่ง โอเคไปเตรียมตัวเดี๋ยวสักพักแม่จะ นี่ละ อ่ะ แม่จะถ่ายทอดสดให้พี่ๆดูละ โอเค เออ หันตูด โอ้ยไม่ไหวแล้วป้ามาแล้วโอ้ย
อะไรเนี่ย
ก็ขนออกมาไง
ของใครเนี่ย
ขนออกมาเล่นไง
ของใครเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ของคุณหนูอะค่ะ ของลูกคุณอะค่ะ
อะไรเนี่ยฮะ ส่วนอะไรไม่มี
อ่ะรักป้ายัง แล้วรักป้ายังป้าเขาไม่อาบน้ำแล้วเขาอาบแล้ว เอออ่ะกินขนมเปล่า <laughs> กินขนมก็รักป้ายัง รักอย่างที่ป้าสอนทำไง เออ
เอาใหม่
อีกทีนึง
เอาใหม่ เอาใหม่
ไปเอาไปรักป้าก่อนที่ป้าสอนอะ
เอาใหม่ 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 อ่ะอย่างนี้ ข้างหนึ่งอันนี้ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเดี๋ยวสิ
มาให้เดี๋ยวมาให้แม่หอมก่อนด้วย
ให้แม่หอมก่อน ให้แม่ด้วย แม่หอมก่อนด้วย
มาให้แม่หอมก่อน เอ้ยทำได้ทุกอย่าง
ยังแกล้งไม่สนเลยอ่ะ คอยคอยคอย คอยให้ได้ ไม่ผิดแน่คอยให้ได้คอยก่อน คอย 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 คอยก่อน ช้าช้า
เออไปเก่งมากเก่งมากไปแล้วเดี๋ยวก่อนนอนอีก
เหรอ
เออ
เออหนึ่ง
โอ้ยดูป้าเข้าใจอ่อนโอ้ย
คอย คอย
ลูกรัก
คอยก่อน
เออเอาไปแยกย้าย